ไหนโอเคไหมชอบไหมรถคันนี้
นี่นะ
ชอบไหมโอเคก่อน
นี่นะ
โอเคสองมือก่อน
นี่นะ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 
ไหนบีบแต่ก่อนปูนปูน
บนมือ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน ตาหวานหน่อยตาหวาน
นี่
เอ้ยไหนเต้ท่าให้ดูหน่อย
เอ๊ะ
เต้ โอเคไหมลูกชอบไหมชอบไหม โอเคก่อนโอเคก่อนทำยังไงสองมือสองมือโอเค โอเคก่อนเลย ยกล้อไหนเรียกอาม่าก่อน อาม่า อาม่า
บุญ
บึนบึนเลยอ่ะบีบแต่ด้วยบีบแต่ด้วย นี่นี่ ไหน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  จะลงไปไหนอะลูก
ยำ ไม่ยำยำ
ไหนทูจ้าหรือยังอะ สวัสดีครับทูจ้าก่อนสองมือทูจ้าก่อนเร็วเดี๋ยวให้กินลูกชิ้นลูกชิ้นเร็วทูจ้า ใครชื่อชัยหงยกมือขึ้น ใครชื่อชัยหงยกมือขึ้นเร็ว บีบแต่บีบแต่ เป็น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 